สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่เวลาหกโมงครับสิบแปดนาฬิกา ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเย็นๆครับ อันนี้เป็นด้านหลังเวทีของเรานะครับ มุมสูงๆนะครับพี่น้องหลังเวทีนี่มีจะไม่ศาลานะครับ นี่ครับ บรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขา บรรยากาศ เราอยู่ที่วัดใหม่สีชมพูนะครับ อยู่บนหลังเขาเลยครับพี่น้องเนี่ยหลังเขานะครับ อันนี้ทีมงาน lighting ของเราก็กำลังติดตั้ง ติดตั้งไฟครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนน้องอุ๋งอิงก็มาแล้วนู่นครับพี่น้อง พี่หลามาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศภายในงานครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศมุมสูงๆมาฝากครับ เออ ฮะ
มีคนเลียนแบบ
<laughs> เอ้ยลมมันเย็นลมมันเย็นลมมันเย็นเออ อ่ะอยู่ยากแล้วล่ะทุกวันนี้ <laughs> วงการนี้ใครทำก่อนได้ก่อนนะครับเออ <laughs> กับบรรยากาศมุมสูงๆครับพี่น้อง <laughs> ยุคนี้อยู่ยากนะเราต้อง อ่าเราต้องชิงทำก่อนนะเหมือนกับป๋องเบียร์อะไรกับข้าวแห้งอ่ะ นี่ครับทีมงานเท่าครับ พามุมสูงๆมาฝากพี่น้องครับ นี่คือศาลานะครับ ลานมีแค่นี้ครับตรงนั้นก็จะเป็นทางลงนะครับ ทางลงเขาครับ เพราะว่าลงในทางเดียวครับพี่น้องเพราะว่าเวทีปิดหมดแล้วนะครับนี่ครับตามจริงต้องลงทางนี้ครับ ต้องลงด้านนี้นะครับนี่ครับลงนี่ครับ ลงนี้แล้วก็วนนะครับวนรอบเลยครับพี่น้องวนลงไปโน่นครับวนลงไปยอดเขานะครับตีนเขาครับ ภาพมุมสูงๆบรรยากาศพี่น้องโอ้ยเห็นครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ เอาโอ้ว่าเมียบก็เกี่ยวเบาเนาะ <laughs> เอานี่ครับทีมงานไรติ้งของเรา เหยียบน้ำท่านแหละครับ กำลังติดตั้งไฟครับ เอานะครับ อันนี้คือชั้นเจ็ดนะครับที่ผมอยู่นี่ชั้นเจ็ดครับพี่น้องเป็นชั้นเจ็ดครับ สูงสุดของเวทีนะครับคือชั้นเจ็ด เวทีมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับแผงหลัง
ขึ้นไปสูงปานนั้นแต่คิวสร้างมากินเนาะ
<laughs> อ้าวทำไมพูดแมวๆอย่างนี้นะ
จอซ้ำเก้าสองเก้าจบโอ้ยโอ้ย
อ่ามันคนละอาร์ตมันคนละอย่างกัน
ขึ้น
อืม
ขึ้นได้อยู่มาเอากูลองแล้ว
<laughs> เมาละเมาลงเนี่ย
เอาเคียนมาเอาหิวลงนะ
เมาลงแต่แม่เมาข่อยลงแต่แม่ เมาข่อยลงแต่แม่ เออมาเท่าไหร่ โอ้ เห็นลูกสาวเขาหรือเปล่า
กินแล้ว
เออ
ผมดูยังไง
เห็นป่ะ
แม่ อีกห้าปี
นี่ครับพี่น้อง เอฟซีกับผู้เสื้อผู้สาดเต็มแล้วครับ โอ้ถ่ายมีพาอาทิตย์จังไงเนาะไอ้คิม มีพาอาทิตย์จังไงที่ดีงามเนาะ
เอามันลงแล้วติ ลงแล้วเลย
โอ้ขี่ฝานบังเหมือนไหมมันแดงๆถูกไหม
ดีแล้วมีพระอาทิตย์อ่ะ
เห็นพ่อแดงๆพ่อลำไรลำไรเนี่ยฮะ
ว่างั้นฮอน
เห็นป่ะ
อันนี้กำลังอากาศพอดี
อากาศพอดีถึงวันที่ยี่สิบสองแล้วกัดไม่ต้องกลัวเอา
อาบไหมน้ำอ่ะ
ฮะ
อาบไหมน้ำอ่ะ <laughs>
อาบดิสองวันก็อาบทีนึงก็ได้
ว่าจิตใจสะอาดไม่ต้องอาบก็ได้
เอ อมีแต่คนสกปรกใช่ไหมอาบน้ำอ่ะ
จิตใจสะอาดแล้วไม่ต้องอาบหรอกน้ำนะ
เออเอาปากันไปพี่น้อง โอ้ยครับมานั่งติดตั้งครับ เดี๋ยวติดหัดเมื่อได้ครับนี่พี่น้อง ไฟสุดท้ายนี่ครับนี่ครับอันสุดท้ายครับนี่ครับ อยู่บนหลังสุดเลยนะครับ ทีมไรติ่งเฮาโดยพี่คิมนะครับ คิมคิมหยังเหรอคิมยองอึน ด้านหลังเราก็จะเป็นคอสตูม เพื่อบรรยากาศพี่น้อง ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ ภูเขาออกหมดเลยครับพี่น้องเนี่ยอันนี้บรรยากาศพาพี่น้องดูบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับนี่ครับ สามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้อง นี่นะครับ เวทีเราสูงกว่าหลังคาศาลานะครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับไม่ใช่ข่าวนะครับ ฮะ นะ หมอกหมอกหมอกนู่นน่ะอยู่อะไรน่ะไอ้ภูอะไรนะ ผานกเขาน่ะนู่นน่ะผานกเขาอ่ะ
ผานกเขาอยู่ทางไหนเอา
ทางโน้นแหละ
ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังเอา
ข้างหน้าข้างหน้าเพราะเราเดินทางกลับทางนี้
อันนี้หนองหิน
เออ
ไปนู่นเป็นหนองหิน
เออเราต้องเลยหนองหินไป
หนองหินไปแม่นู่น
เราต้องเลยหนองหินไปโน่นไปทางโน้นทางกลับบ้านเราโน่นผานกเขาอยู่ข้างหน้า
แหลมละ
ข้างหลังนี่เป็นน้องเป็นหนองหินเป็นวังสะพุงเป็นโรงน้ำตาล อ่าเราต้องเลยไปโน่น อ่าครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ามาส่งงานครับพี่น้องคุณครับ